คุณผู้ชม สวัสดีแม่สมาร์ท
สามสามนะคนอื่นนะคะ
ใช่ครับ สองสองกับคนอื่น โอเค
เดี๋ยวอยู่ที่ปืนนี้ เอาปืนนี้
เอาปืนเนี่ย เอาปืนเนี่ย เออ เอาปืนมาแล้ว เอาปืนนี้มาแล้ว
เล็งหัว ยืนอยู่ให้ปืนที่เล็งหัวเออ
เด็กที่ได้รับเวทมนต์ขั้นกลางระเบิดอานุภาพ เด็กที่ได้รับเวทมนต์ขั้นกลางร่างแห่ง
ที่ เออ มึง <laughs> เออ เหี้ย เหี้ยเอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย หัวเราะ เอาจริงแล้วนะ จะไม่เอาให้เอาตายแล้วนะ จะบอกว่าโปรก็ไม่ได้โปรนะครับ เอาลูกซองมา เอาสไนเปอร์มาแทนเลยแหละ เอาสไนเปอร์ สวัสดีครับ คนเลวมาแล้วครับ มาจากพัทยา
ปุ้ง ปุ้ง
เดี๋ยว ปุ้ง เดี๋ยว
ปุ้ง ปุ้ง
ก็เดี๋ยว
ปุ้ง
เดี๋ยว หยุดดิ ไปเลย ไปเลย ให้มันให้หน่อย
ปุ้ง
หยุดได้แล้ว
ปุ้ง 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 ปุ้ง
เฮ้ย
ปุ้ง
ไอ้มีดเนี่ย ว้า ฮะ โอ้ my god ดีมากเลยเพื่อน
ทั้งหมดได้โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลา ฉันทำงานเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดเสร็จภายในวันแรก แต่ดูเหมือนว่าไอติจะมีช่วงเวลา ลำบากกว่าฉัน ไว้ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่จะให้ไม่ฝึกฝนนานก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยที่สุดในตอนนี้ ขอให้ฉันเชี่ยวชาญในเรื่องของทฤษฎีก็ยังดี
ปอ
เธอมักจะโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวตลอด ตอนนี้ฉันเริ่มชินแล้วล่ะเกี่ยวกับการโผล่มาของเธอในแต่ละครั้ง
เฮ้ยเขาหัวเราะใส่ เจอปืนเข้าแท้ละ
นี่ดูสิจุดไฟให้ฉันหน่อยสิ จะให้ฉันอุ้มเธอไปมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร
บอดีกว่า
เพราะว่าตัวของเธอเบามาก ทางนั้น
โตตา
เฮ้ยมึงจะให้ยังวะ
ฉันอยากอยู่ข้างนอก เข้าใจแล้ว
คือลิ้นคนเออเลยก็อันมันลิ้นคนเออเลย
แล้ว
ฉัน
ดู
เออมา
ได้กลิ่นน้ำหอมด้วย
ลิ้นคนเอออันไอ้บอกออกเลย
ฉันอยู่กับแม่ทั้งวันเพื่อทำงานของทางสถาบัน ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่ตัวของฉันนั้นจะติดน้ำหอมของเธอมาด้วย
โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเหี้ยวัว
และก็ นายเป็นไข้หรือว่าป่วย หรือว่าไม่สบายตรงไหนบ้างไหม
มันที่จริงแม่ง
อ่ะเธอรู้ด้วยอย่างนั้นหรอ
อันนี้
อย่าป่วยนะถ้านายป่วยแล้วเราก็นายอาจจะตายได้
โอ้ยนอนพักได้ก็สบาย
ถ้าเวทมนต์ของนายบิดเบือน ฉันจะเอามันออกมาเอง
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋าเจ้า มีบางสิ่งบางอย่างก็เต้นะครับ
ว่างเปล่า หรือว่านายกำลังทำอะไรบางอย่างที่ป่วยตัวเองมากเกินไปใช่ไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก เธอไม่ต้องเป็นห่วงไป ถ้าฉันจบลงบางทีแล้วนายอาจจะเป็นอะไรก็ได้
อยู่บ้านห้องโพด
อยู่บันนี่ห้องนิดนึง
บ่ห้องยักษ์ตีดิวๆอันนี้
โอ้ยบ้าบ้าบ้า
อันนี้บ่แม่นอะไรนะห้องยักษ์ตีดิวๆไงไอ้ดิ เกาะขอบสนามเลย
กำลังรีบอยู่จ้ากำลังรีบอยู่จ้า ย้ายมันจบไวๆโอ้ จะได้เล่น
โอ้ my god no
อ่าอ่าอ่า
เดียเฮ็ดเด้อ
อ่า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 
เฮ้ย
มันได้จะได้วะ
ไอ้ดิวพวกไอติฟิลแล้วก็ต้องมาซื้อหมวก
เดี๋ยวเราเบิ่งให้ว่ามันให้ยังอยู่ มันตอนนี้มันกำลังจับปืนลูกซองกับลูกซอง แล้วมันยิงมั่ว เฮ้ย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 สมัยระวังระวัง
โอ้กล่องรอคิวเธอลองคิวเพราะว่าเรื่องที่ฉันขอไปมันเป็นไปได้
เอาเฮ้ยเอา
อยากมันก็แค่
ไอ้ยายายา
คน อื่นที่ยังคุยกับนาย
ໄອ້ສະມາດ ເອົາຫົວໄປທາງຫຼັງອ້າຍແມ່ ອ້າຍ ເອົາຫົວໄປທາງຫຼັງອ້າຍແມ່.
ເອີ ຍິງໄດ້.
ເອີຍ ມັນເຄີຍຍິງເລີຍ.
ຄົນເກ່ຍນະ.
ເນາະ. ເຂົ້າມາແມ່ ເຂົ້າມາແມ່. ຈຸດໄທເອັນ. ເຮີ້ຍ ຢ່າ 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 ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ຈະໃຫ້ປືນອັນນັ້ນມາໄດ້ໜ່ວຍ ອັນປືນຫຼວງເລີຍ.
ຢ້ານຫວາ ເອີຍ.
ດຽວ ເອົາປືນຫຼວງ.
ໂອ້ຍ what the, what the.
ດຽວ ປືນຫຼວງ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ເມື່ອກີ້ມືບໍ່ລື່ນນະ. ປືນຫຼວງມາຢູ່ສະເໝີ.
ດີໆ ມັນເປືອງຄວາມ.
ອ້າຍ ອັນນີ້ໄອ້ວອງ ນີ້ເຂົາຮຽກວ່າໄອ້ວອງ. ເຢ້ ເວ້ຍ ເວ້ຍ ເວ້ຍ.
ຢ່າໄປຂັດເຮັດນະ.
ຍັງມີໂຫດໆວ່ະ ຍັງມີໂຫດໆ. ເອີຍ ມາດິໄອ້ວໍ ໄອ້ຄົນມາດິໄອ້ວໍ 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 ໄອ້ວໍ. ໄປລະວັງ ອ້າຍ ລະວັງລອຍຫຼັງ. ເຮີ້ຍ ຖ້າມາເອົາປືນເຮືອ ເຮົາກໍໃສ່ໄອ້ວໍ ໂອ້ຍ ຊະນະໄອ້ສະມາດ.
ແຕ່ເຮົາກໍມີປືນຫຼວງ.
ไว้ไว้ไว้ใช่วอครับ ใช่วอ รู้ไหมครับ ว่าเราคือใช้วอ สวัสดีนะครับ คนเลวมาแล้วครับ ผมมาจากพัทยา อ้าว เอ้ย ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย